ไม่ดีกว่า ไปตายซีโรบินเราจะพามาดูหัวพ่อน้องจรวดนะเอ้ยไม่ใช่หัวพ่อน้องจรวดหัวรถนะครับ หัวสเลด อุ้ยเอาฝนตกด้วยนะผม มองถึงเลยนะน่าจะ โอ้เปิดคลิปมาก็อาจจะเลยนะครับทีเดียวนี่ โอ้ยไม่บึ้มเว้ย โอ้ยไม่บึ้มเว้ย ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมโอ้สวัสดีงามๆ ไปเดี๋ยวเราจะเอามันไปขายนะครับก็ได้กัน3เที่ยวนะครับ แต่ว่าลุงโตเอาไปก่อนเขาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะเที่ยวหนึ่งนะครับ ลุงโตเอาไปก่อนเที่ยวหนึ่งนะตอนฝนตกนะครับก็เลย มันไม่ได้ถ่ายด้วยนะครับเพราะว่าเอาขึ้นมาฝนตกนะครับ นี่ก็เริ่มจะลงเม็ดมาอีกแล้วนะหนูไม่ต้องไป มันจะไปด้วยนะครับ ไป ฝนตก เราก็ขี่ไปกับพ่อน้องจรวดนะครับผมส่วนรถผมก็ไม่ได้เอามานะครับ ไปกับสายพานจระเข้ลูกโลกนะครับผมวันนี้ ได้ใช้งานอีกทีนะครับเพราะว่า นานๆทีจะได้ใช้รถนะครับ นี่เลยนะ ก็ตั้งแต่ให้มาวันนั้นก็ยังใช้อยู่นะครับผม ยังใช้อยู่ โอ้ฝนตกบัดนี้ ผมต้องเอามือบังไว้ข้างบนนะครับเห็นมือแนบก็อย่าว่ากันนะครับ โอ้ยฝน เดี๋ยวฝนจะเปียกเลนนะครับจะไม่ชัด อ้าวเขียว โอ้ มันก็หัวจะสวยๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะ เอ้าพน้องจรวดอุ้ยอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยอุ้ย ระบะ แน่ ตกใจไม่ได้เลยนะ ตกใจนี่มีคำอุทานแบบแปลกๆนะครับ ระวังนะพ่อน้องจรวด อยู่ในทางแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะครับ ไอ้เขียวโอ้ยเขียวอยู่ไกลจัง โอ้ยเขียว <laughs> ผ่านนะครับ นะ ฝนตกดีนะครับแถวบ้าน มันปีนี้ก็น่าจะได้เล่นฝนนะครับส่วนเพื่อนๆที่จะเห็นแบบฝนเยอะๆออกจากทุ่งนานี่น่าจะยากนะครับปีนี้น่าจะฝนนะครับถนนน่าจะเป็นขี้ตมเลยแหละนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับโอ้ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นโคลนนะครับขึ้นโคลนขึ้นโคลน โอ้ เขียวนะไปรอดหรือเปล่าอีกเขียวนะครับ ขึ้นโคลนนะครับแต่ว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับ เกือบไปแล้วเรา อาจจะมีปัดลงข้างทางนะครับ เออได้ยินแต่เสียงนะ <laughs> โอ้เห็นแต่ทำปากโจเลยครับ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็น เลนจะเปียกนะครับ ไหนเค นายเคว ไอ้เขียวหายไปไหนล่ะ โอ้จุก เห็นแต่ควันนะ เฮ้ยฝนตก ดูเจ้าซ้ายเจ้าซักมาแล้วมาแล้ว เออตรงเออตรงเออตรง โอ้ทางนะครับ อุ้ยเอาฝนตกด้วยนะครับผม มองทิ้งเลยนะหน้าจอผม โอ้ยังมองอยู่นะครับ โน่นเขียวไปแบบไม่เห็นเงาแล้วนะ ฝนตก30นะครับอีเขียวก็น้ำหนักน้อยๆนะครับเพราะว่าเอาไปแค่นี้นะ ไปโอ้ไป2เลยนะ เดี๋ยวมาดูพน้องจรวดนะครับ24 24แวบ โอ้22เอง22นะครับผม ได้มาตันหน่อยๆนะครับ ไป อ๋อไอจอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขียวนะครับโน่นเลยอยู่โน่นเลยนะครับ โอ้มะม่วงนี่ เป็นตาแซบ เป็นตาแซบ อ๋อน้องจรวด ตรงนี้ก็เราดูนะครับผมว่าจะได้ถอนหรือเปล่านะครับเพราะว่าฝนตกแบบนี้ก็ หนาวๆนะครับ นี่หัวมัน เอา ฝนตกนะครับ เอาเขียว กระเป๋าผมทำไมมันหนักจังหนักน่าจะหนักน้ำนะครับ เป็นยังไงพ่อน้องจรวด
หนาว
ผมก็หนาวผมก็หนาวเหมือนกัน เนาะโอเคนะครับผมรอสักครู่รอสักครู่ ฝนตกนะครับผมหน้าจอก็อาจจะกล้องอาจจะลายๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่มีผ้าแห้งเช็ดหน้าจอแล้วนะครับเพราะว่าเปียกไปหมดแล้วนะ นี่ครับมัน ของคนอื่นก็สีพอๆกันครับสีพอๆกัน เนื่องจากว่าก็ฝน เหมือนกันนะครับ เอาละครับเสร็จแล้วนะ นี่เลย ส่วนไอ้เขียวไปก่อนแล้วนะครับ นู่นปากทางนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินไปก่อนนะครับไม่ดีกว่า ไปตายซีโรบินเราจะพามาดูหัวพ่อน้องจรวดนะเอ้ยไม่ใช่หัวพ่อน้องจรวดหัวรถนะครับ หัวสเลด หัวน้องจรวดเราจะทำถังน้ำมันได้สวยนะครับผม 5 ลิตรนะครับผม5 ลิตรเต็มพอดีนะครับ5 ลิตร ไปนะครับ ไปก่อนฝนตกด้วยนะครับโปรยๆนะครับ
12
เท่าไหร่นะ
1,962
1,962 บาท จะได้ 2,000 ก็ไม่ได้นะครับ มารอดูพ่อน้องจรวดนะครับ หนาวแล้วด้วยนี่ แวบ น้ำหนักรถอยู่ที่975รถน่าจะหนักอยู่ที่900นะครับ เลขที่ออก หนาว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  เอานะครับจอดฝั่งโน้นนะ แพทเราเอาเงินพอน้องจรวดด้วย2,800 เท่าของลุงโฟเลย แท็กจัดการ
เก็บจิมเองเพื่อนฮะ
เริ่มหนาวแล้วนี่ ฟ้าแรงฟ้า
ลายมือสุดยอด <laughs>
<laughs> พอน้องจรวดเขา เบรกเอาไว้นะดูไฟเลี้ยวเขาไฟท้ายเขาเพื่อนๆไฟเบรก
ดูไฟท้ายผมไม่ต้องติด ยอด
มันขาดหมดแล้ววะ
ใช่
ใช่ไหม
ไฟหน้าก็มีไฟท้ายก็มีไฟไฟหน้า
จบข่าวนะครับผมก็อ้าวแป๊บ มันเขาลงได้ตั้ง35 บาท36 30 กว่าบาทนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าฝนมันตก มันหนาวนะครับแล้วก็หน้าจอก็มองๆนะครับนี่นะครับไฟท้ายไฟเบรกนะไฟเบรกตอนนี้พ่อน้องจรดเขาเบรกไว้อยู่
น้องนะลุง
โอ้ โอ้ โอ้
ร้านนี้ดันปิด ลงหน้าลง ฟังบนปาก
ไปแล้วครับผม ไปมุมพนรถแล้วมุมรถ เอ๊ะโดดนี่ โอ้โอเค